เปิดเรตติ้งคุณชายยิ่งฉายยิ่งแรงความฟินทะลุจอไปแล้วช่วงนี้กระแสและครคุณชายถล่มในโซนออนไลน์มากๆเพราะตอนล่าสุดที่ผ่านมาก็สร้างความจิ้งฟินลืมเสิร์ฟแฟนคลับแบบไม่มีหยุดยั้ยงกับเทียนและจิวที่นอกจากจะจูบกันสน่นจอแล้วยังบอกกันออกสื่อแถมยังเห็นฉากเด็ดได้เสียคนเรียกหาว่านจัก,กรจันทร์กันทั่วหน้าอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้าง ในชีวิตส่วนเรตติ้งของคุณชายต้องบอกว่ามันหนืดหนืดเหนียวเหนียวเพราะผ่านมาแล้ว11ตอนผ่านพ้นไปเพียงแค่เลข2เท่านั้นนับนิ้วดูแล้วเหลืออีกเพียง6ตอนเท่านั้นก็ถึงตอนจบปิดจ็อบละครฟอร์มยักษ์ของช่องวันในปีนี้ไปดูเรตติ้งทั้ง11ตอนกันเลยจ้าเรตติ้งทั้ง11ตอนของคุณชายมีตัวเลขดังนี้จ้า EP 11.660 EP 20.98 86ได้น้อยที่สุด EP 3 1 4 2 3 EP 4 1 6 4 7 EP 5 1 3 3 8ี p 6 1 6 1 4 EP 7 1 6 5 2 EP 8 2 0 6 1ขึ้นเลข2เป็นครั้งแรก EP 9 1 8 6 1 EP 1 0 2 1 5 5ได้มากที่สุด EP 1 1 2 1 4 8เป็นเรตติ้งแล้วสับกันตรงๆ มก็ยังถือว่าน้อยไปหน่อยแต่ถ้าดูแนวโน้มก็ดีขึ้นเรื่อยๆแบบในในัยยะตามเนื้อเรื่องตอนนี้ถ้าจะให้ลุนก็ลุนให้เกาะไปที่เลข3ให้ได้อย่างเร็วไวเพราะเหลือเพียงแค่6ตอนเท่านั้น